สวัสดีค่ะ ซินนะคะจาก The Voice Thailand Season 8 ค่ะ หลังจากที่ซินนะคะลองมาร้องเพลงนะคะกับชุดเครื่องเสียง BMB นะคะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นเครื่องเสียงที่คุณภาพระดับพรีเมียมจริง ๆ เลยนะคะ เราสามารถปรับจูนนะคะ แล้วก็ปรับเสียงเองได้แบบง่ายๆด้วยตัวของเราเองเลยนะคะ ก็มีแอปพลิเคชันนะคะ ในการปรับเสียงได้แบบง่ายมากนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นชุดเครื่องเสียงที่คุ้มค่ามากๆเลย นอกจากที่เราจะใช้ร้องในห้อง home theater แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปร้องแบบจัดเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อน หรือว่าจัดในการประชุมได้ด้วยนะคะ ดีมากๆค่ะ ลองดู
สวัสดีครับ ผมตั้มแชมป์เงาเสียงธันวาราศีธนูรายการกิ๊กดูนะครับ ก็วันนี้ มาทดลอง ทดสอบร้อง ชุดเครื่องเสียงของ BMB นะฮะเครื่องเสียงจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ความรู้สึกก็คือ เสียงครบแล้วก็ เขาเรียกว่า ร้องแล้วมันมีความสุขมันไม่เหนื่อยฮะ เป็นแบรนด์ที่ มีชื่อเสียงมากว่า 50 กว่าปีนะครับ ดอกลำโพงมาตรฐาน ครบทุกย่านเสียงที่เราต้องการ ต้องบอกว่า ระดับ high-end นะครับ แต่ว่าในราคาที่ จับต้องได้นะครับ ย่อมเยาด้วยครับ ต้องลองครับ
หัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลาย